เข้าครัวกับบูมมาทำผัดหน่อไม้หมูสับกันค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ น้ำมันร้อนเราก็เอาพริกกับกระเทียมลงไปผัดได้เลยค่ะ กระเทียมเหลือมเรื่องเราก็ใส่หมูสับตามลงไปเลยค่ะ ผัดให้หมูสุกในถั่วนะคะ ปรุงรสน้ำมันหอยค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วเราก็ผัดให้เครื่องปรุงเข้ากับเนื้อหมูนะคะ เติมน้ำไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นใส่หน่อไม้ต้มสุกลงไปเลยค่ะ ปิดท้ายโดยใบกะเพราค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ